เราหมุนตัวกล้องมายังที่ สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ให้เราทำการ take backsight ค่ะ โดยการกด yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุด เราต้องทำให้ค่า ดี เอช อาร์ ตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา และ ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดาค่ะ โดยการหมุนตัวกล้องค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม LAYOUT ค่ะ โปรแกรมที่เราใช้ในการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TotalStation ยี่ห้อ TOPCon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม LAYOUT นะคะ ให้เราค่ะ กดเข้าที่ปุ่ม เมนูหมายเลขเจ็ดค่ะ โปรแกรม LAYOUT นะคะ จะอยู่ตรงกับ เอฟ สาม ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างไฟล์งานของเราก่อนนะคะ หากเราต้องการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเรียกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ ให้กด List ที่ เอฟ สอง นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะเลือกใช้เป็นไฟล์งานนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ เอส เค พี เอฟ สาม ค่ะ และให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราก่อนนะคะ ที่ โอ ซี ซี ดอท พี ที Input เอฟ หนึ่ง ค่ะ หากเราต้องการเลือกใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ให้กด list ที่ เอฟ สอง นะคะ หรือถ้าหากเราต้องการไปป้อนเป็นค่าพิกัดใหม่นะคะ ให้กดที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ จากนั้นค่ะให้กด Enter ค่ะ ไอ เอ็น เอส ดอท เอช ที นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ หากเราต้องการเรียกใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ก็ให้กด list ที่ เอฟ สอง นะคะ หรือถ้าหากเราต้องการใส่เป็นค่าพิกัดหรือว่าค่ามุม azimuth นะคะ ให้กดเข้าที่ เอฟ สาม ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่เป็นค่ามุม azimuth นะคะ ให้กดที่ เอฟ สาม ค่ะ เราจะใส่เป็นค่ามุม azimuth อยู่ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ take backsight นะคะ โดยการหมุนตัวกล้องค่ะ ไปยังที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมายังที่ สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ให้เราทำการ take backsight ค่ะ โดยการกด yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดในจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดกันค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ หากเราต้องการเลือกใช้จากไฟล์งานนะคะ ให้กด list ที่ เอฟ สอง นะคะ หรือถ้าหากเราต้องการป้อนเป็นค่าพิกัดนะคะ ให้กดเข้าที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดจุดสามหนึ่งศูนย์ ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามจุดหนึ่งหกสอง ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter เทียบ สี่ ค่ะ อาร์ ดอท เอช ที นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราจะใช้ความสูงที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราจะทำการวางผังวางหมุดมาให้เราก่อนนะคะ ต่อไปนะคะให้เราทำค่ามุมองศาของเราค่ะ โดยการกดที่ Angle เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะให้ดูที่ค่า ดี เอช อาร์ ค่ะ เราต้องทำให้ค่า ดี เอช อาร์ ตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา และ ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดาค่ะ โดยการหมุนตัวกล้องค่ะ เมื่อเราได้ค่า ดี เอช อาร์ เป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา และ ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา แล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Disc เทียบ หนึ่ง ค่ะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ เราต้องทำการให้ค่า ดี เอช ดี นะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ เราจึงจะทำการวางผังวางหมุดได้ค่ะ ให้เรานะคะทำการขยับหน้าเป้าของเรานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการขยับหน้าเป้าของเรากันค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการขยับหน้าเป้าของเราแล้วนะคะ ค่า ดี เอช ดี ของเราตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวางผังวางหมุดนะคะ ณ จุดนี้ได้เลยค่ะ หากเราต้องการวางผังวางหมุดในจุดถัดไปนะคะ ให้กด next เทียบ สี่ ค่ะ แล้วป้อนค่าพิกัดจุดถัดไปนะคะ และสามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ และนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม LAYOUT นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะนุ่นจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ